อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดการปรับเพิ่มในส่วนของวงเงินผ่านบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ 500-700 บาท ซึ่งจะเริ่มใช้จ่ายครั้งแรก เต็มรูปแบบพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 1 มีนาคม 2566 จากการสั่งการของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณให้ทางกระทรวงการคลังไปพิจารณาเพิ่มกรอบวงเงิน 500-700 บาทผ่านบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น ล่าสุดพี่น้องประชาชนจะได้เฮทั่วประเทศหรือไม่ และที่แน่นอนทางกระทรวงการคลังโดยนายสันติพร้อมพัฒน์ออกมายืนยันว่าการประกาศผลบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จะเกิดขึ้นภายในสิ้นเดือนมกราคมนี้ และจะยืนยันสิทธิ์ให้แล้วเสร็จภายในต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2566 โดยรายชื่อใครที่ผ่านตรวจสอบและเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ 1 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป จะมีการปรับเพิ่มกรอบวงเงินหรือไม่ติดตามการประชุมครม.อัปเดตข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมในบอกเล่าข่าวดีได้ค่ะ